สวัสดีค่ะน้ำบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะลูกค้าค่ะมาเจอกันช่วงบ่ายนะคะวันนี้นะคะน้ำมากับเสื้อยืด คุณผู้ชายนะคะลูกค้าค่ะแขน3ส่วนนะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลค่ะราคา 9,500 บาทจ้ะจำนวนตัวนะคะอยู่ที่ 180-200 ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ 47 บาทนะคะเป็นแขน3ส่วนค่ะคุณลูกค้าค่ะ อนุญาต เปิดไลฟ์สดนิดนึงสวัสดีคุณลูกค้านะคะทั้ง 2,000 ท่านนะคะลูกค้าค่ะ อ่ะเป็นเสื้อยืดคุณผู้ชายแขน3ส่วนลูกค้าขาแขน3ส่วน ประมาณนี้ เลยศอกมาหน่อยหนึ่งแต่ไม่ถึงกับข้อนะคะลูกค้าขาเวลาเทียบอย่างเงี้ยเขาอาจจะถึงข้อนะลูกค้าขาเพราะเราไม่ได้ใส่เนาะแต่ถ้าใส่ปุ๊บเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะลูกค้าอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะเอาง่ายๆคือเป็นแขน3ส่วนนะคะลูกค้าขาตัวนี้ค่ะเป็นยืดคุณผู้ชายเป็นของคุณผู้ชายแต่ว่าบางทีคุณผู้หญิงอาจจะใส่ได้ค่ะลูกค้าขาต้นทุน 47 บาทเท่านั้น เอาจริงๆนะตัวเนี้ยเขาเป็นเสื้อยืดที่เป็นแฟชั่นไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยล้าสมัย
ใช่
เขาจะมีกลุ่มเฉพาะของเขานะคะลูกค้าค่ะเอาจริงๆแฟชั่นทุกตัวแทบจะไม่ค่อยล้าสมัยอยู่ที่คนใส่ด้วยนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้แนะนำเลยใครขายเสื้อยืดติดร้านไปด้วยค่ะลูกค้าค่ะเป็นแขน3ส่วนล้วนทุกตัวนะคะเป็นงานญี่ปุ่นของเรานั่นเองโอ้โหดูค่ะ ป้ายห้อยใหม่มาเลยค่ะลูกค้าค่ะ ใหม่มาเลยค่ะมือหนึ่งค่ะป้ายห้อยติดมาเลยนะคะเรื่องสกรีนมีคะค่ะลูกค้าค่ะ อาจจะมีทั้งสกรีนตัวหนังสือสกรีนรูปภาพคะมาเลยเราไม่ได้เน้นเราเน้นที่เป็นแขน3ส่วนแล้วก็เป็นเนื้อผ้ายืดนะคะนี่สวยๆจ้ะอันนี้ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะใครที่สนใจสามารถ CF ได้ค่ะลูกค้าค่ะรับเป็นกระสอบนี้ได้ หรือว่ารับเป็นกระสอบใหม่ก็มีนะคะลูกค้าค่ะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะสวยๆแบบนี้มีทั้งแบบว่า แขนคนละสีแขนสีหนึ่งตัวสีหนึ่งคอสีหนึ่งนะคะลูกค้าขามีทั้งเป็นสีเดียวกันทั้งตัวนะคะลูกค้าขาเขาคะมาแต่ยังคงเน้นเป็น3ส่วนนะคะ นี่ค่ะ ลูกยิ้มน่ารักน่ารักแบบนี้หรือจะเป็นลายทางแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะลายทางแบบนี้เราก็มาจะมีเป็นคอปกติดมาด้วยนะคะแต่แขนยังเหมือนเดิมค่ะลูกค้าค่ะยังอยู่ที่ประมาณ3ส่วน4ส่วนค่ะลูกค้าค่ะแขนนะคะกำลังแบบว่าเป็นคล้ายๆแขนเตอร์นะคะลูกค้าค่ะบ้านเราก็แขนเตอร์นะสีดำล้วนค่ะลูกค้าค่ะเสื้อยืดดำล้วนแบบนี้เราก็มาหรือจะเป็นขาวล้วนค่ะแบบนี้ค่ะลูกค้าโอ้มิซูโม่ค่ะลูกค้าค่ะมิซูโน่นะคะนี่ค่ะ สวยๆค่ะลูกค้าค่ะมิซูโน่เราก็มานะคะใครที่สนใจนะสามารถ CF ได้นะคะราคาขออภัยสักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ เบบี้โค้ดค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะลูกค้าค่ะขออภัยค่ะ อ่ะสวยๆเลยนะคะตัวนี้เสื้อยืดแขน3ส่วนคุณผู้ชายค่ะ ขาวดำแบบนี้ค่ะแชมเปี้ยนค่ะลูกค้าค่ะเป็นแชมเปี้ยนนะคะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ Sport-Tek ค่ะลูกค้าค่ะเป็นฟ้าขาวเป็นคอโปโลแบบนี้เราก็มายังเหมือนเดิมค่ะเน้นเป็นแขน3ส่วนนะคะเป็นแขน3ส่วนนะคะหรือว่าเป็นคอโปโลแบบนี้ตัวนี้โลโก้สวยมากเป็นหนังค่ะลูกค้า โลโก้หนังตรงนี้ค่ะสวยๆเนื้อผ้าดีค่ะเป็นคล้ายๆกับผ้าระบายลูกค้าค่ะเป็นผ้าล่องๆนะคะผ้าระบายจากตัวนี้ใส่สบายเลยนะคะนี่เป็นแขนคนละสีค่ะลูกค้าแขนคนละสีค่ะข้างหน้าข้างหลังเป็นแบบนี้แชมเปี้ยนค่ะนี่แขนดำตัวขาวแขนคนละสีค่ะ แบบนี้ก็ฮิตขายดีค่ะลูกค้าค่ะแขนคนละสีแบบนี้ก็มาสีแดงเทาค่ะ น้ำเงินกันบ้างจ้ะลูกค้าค่ะ45 โล 9,500 บาทเท่านั้นใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะรับเป็นกระสอบใหม่ได้นะจ๊ะฝากไว้ด้วยลูกค้าค่ะกับ Gift Voucher ของทางบริษัทบัคขออนุญาตแบบตั้งหลักพูดเลยเรื่อง Gift Voucher อาจจะต้องมีสตินิดนึงลูกค้าค่ะใครไม่เข้าใจยังไงทักหาแอดมินหรือโทรหาเราได้นะคะเบอร์พนักงานขายทุกท่านโทรได้ทุกเบอร์กับ Gift Voucher ที่ทางบริษัทบัคนะคะลูกค้าค่ะเราออกมาให้นะคะมูลค่า Gift Voucher 20,000 บาทแต่ลูกค้าสามารถซื้อสินค้านะคะลูกค้าค่ะของเราได้ในราคา 25,000 บาทโดยที่ลูกค้าจ่ายแค่ 20,000 บาทเท่านั้นโอ้โหคุ้มมากลูกค้าค่ะใครที่อยากได้ตัวไหนนะขอรายการกับพนักงานขายเพิ่มเติมได้เลยว่ารายการที่ร่วมมีอะไรบ้างอยากจะบอก แทบจะ 90% ของทั้งบริษัทค่ะลูกค้าค่ะร่วมรายการลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับพนักงานขายได้นะสำหรับ Gift Voucher ของเรานะคะและที่สำคัญให้แค่110ท่านแรกเท่านั้นนะคะช้าอดหมดก่อนนะคะลูกค้าค่ะถ้าแบบว่าไม่อยากสับสนไม่อยากคิดอะไรเอาง่ายๆเลย ลูกค้าจ๋า บัคช่วยจ่ายให้ไปเลย 5,000 บาท เป็นส่วนลดให้ลูกค้าไปเลย 5,000 บาทลูกค้าซื้อ Gift Voucher 20,000 บาทเท่านั้นแต่ลูกค้าจะได้รับสินค้ามูลค่า 25,000 บาท ลดไปเลย 5,000 บาทคุ้มจริงๆสำหรับ Gift Voucher ตัวนี้นะคะคุ้มมากฝากไว้ด้วยนะคะนี่ค่ะลูกค้าแชมเปี้ยนนะคะเป็นแขนคนละสีค่ะลูกค้าค่ะแชมเปี้ยน Uniqlo จ้ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo Fila ค่ะลูกค้าค่ะ Fila ค่ะอู้แชมเปี้ยนอีกสักตัวค่ะลูกค้าค่ะแชมเปี้ยน Welcome ค่ะลูกค้าค่ะนี่สวยๆเลยค่ะลูกค้าค่ะแขนคนละสีค่ะฟ้าขาว หรือจะเป็นดำอันนี้หน้าสีหลังสีเด้อนี่ค่ะสวยๆเลย
อ่า
หน้าขาวหลังดำ ฟ้าขาวกันบ้างค่ะลูกค้ายังคงเป็นแขน3ส่วน4ส่วนดำขาวกันบ้างค่ะลูกค้าค่ะยังคงเป็น3ส่วน4ส่วนเขียวครีม นี่ค่ะ ลูกค้าค่ะป้ายห้อยมือหนึ่งยังติดมาอยู่เลยใครสนใจสามารถ CF ได้นะคะฝากไว้ด้วยลูกค้าค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะฝากไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ เขาเรียกว่าอะไร
หืม
ลูกค้าที่คุย
คุยกับแอดมิน
ไลน์กลุ่ม คุยไลน์กลุ่มบอกว่ามีรับซื้อของรับซื้อผ้าจะให้เราเอาผ้าไปขายในกลุ่มไม่ใช่แค่วงการเสื้อผ้ามือสองนะคะลูกค้าค่ะมิจฉาชีพในรูปแบบนี้มีทุกวงการนะเขาจะดึงเราเข้ากลุ่มแล้วก็จะบอกว่ากลุ่มนี้สำหรับขายของลูกค้าก็จะเอาของไปลงขายลูกค้าค่ะแล้วก็จะให้ลูกค้าโอนสมัครสมาชิกเพื่อจะลงขายได้เพื่อที่ลูกค้าจะซื้อของลูกค้าได้อันนี้ลูกค้าขาชั่งใจไว้เลย 99% เป็นมิจฉาชีพนะเป็นมิจฉาชีพฝากไว้ด้วยไม่ใช่เฉพาะวงการผ้ามือสองทุกวงการเลยตอนนี้โดนแบบนี้ทุกวงการค่ะลูกค้าค่ะบริษัทบัคของเราหรือชื่อเต็ม Best Use Code ประเทศไทยไม่มีบริการให้ลูกค้าสมัครสมาชิกในราคา199 189 200 250 300 400อะไรไม่มีบริษัทบัคของเราจะเป็นสมาชิกได้มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นซื้อสินค้าครบ 20,000 และต้องได้สินค้าด้วยนะคะลูกค้าค่ะถึงจะได้เป็นสมาชิกนะคะซื้อสินค้าครบ 20,000 ลูกค้าเอาสินค้าไปได้เป็นสมาชิกแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ ฝากไว้ด้วยสำหรับมิจฉาชีพระวังด้วยนะคะลูกค้าค่ะช่วงนี้ก็เศรษฐกิจแบบนี้เนาะหาเงินทองหายากนะไอ Uniqlo ค่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะ Uniqlo ค่ะ มีสีฟ้าจะเป็นแบบนี้ สีเทาๆค่ะลูกค้าค่ะหรือจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเสื้อยืดนะมีหน้าคนแบบนี้ค่ะยังคงเป็นแขน3ส่วน4ส่วน นี่อีกสักตัวจ้ะสวยๆสกรีนแบบนี้อู้วันนี้เขาสกรีนเหมือนสกรีนขาวดำเนาะเป็นแขนขาวตัวดำแขนดำตัวขาวนี่ค่ะมาเป็นเซตเลยนะคะลูกค้านี่สวยๆค่ะหรือจะเป็นสีเดียวโอ้ลายค่ะ
สวยเอ่ย
มาเฟียเด้อ ดูค่ะลายดูค่ะสวยๆเลยยากุซ่าเราก็มาจากญี่ปุ่นเนาะต้องมีนะคะลูกค้าอ่ะขาวดำค่ะแบบนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นขาวดำแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้45โลราคา 9,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ 9,500 บาทเท่านั้นใครสนใจก็สามารถ CF ได้รับเป็นกระสอบนี้ได้รับเป็นกระสอบใหม่มีค่ะลูกค้าค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะนี่สวยๆจ้ะหรือจะเป็นตัวนี้ค่ะอันนี้น้ำรีวิวให้ลูกค้าดูประมาณคร่าวๆนะแชมเปี้ยนค่ะลูกค้าค่ะ ในส่วนที่เหลือสำหรับใครที่รับกระสอบนี้เดี๋ยวไปลุ้นดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งได้นะจ๊ะส้มขาวค่ะนี่ค่ะหรือจะเป็นสกรีนอันนี้อะไรเอ่ย
โอ้ย
เหมือนเพนกวินอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนเพนกวิน
อยากเลี้ยงเพนกวินลูกค้าค่ะน่ารักมากนะคะ
อาจจะยัง
อยากมีเพนกวินเป็นของตัวเองนะ
เอาหนูไปก่อน
เอาไว้ในตู้แช่
ปลาคาร์ฟ
อะไรนะคะ
แขนปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟแขนปลาคาร์ฟนี่ก็มานี่เรามาจากญี่ปุ่นเราจะพลาดได้ไง
นี่
ยากุซ่าค่ะลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะฮะอ่ะนี่ค่ะอู้ยลาย
สวยมากอันนี้มังกร
นึกถึงมังกรหยกเลยเนาะ เลิศนะแชมเปี้ยนค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนขาวแดงค่ะแชมเปี้ยนนะคะหรือจะเป็นดำเทาแบบนี้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะลูกค้าค่ะสินค้ามากมายหลากหลายรายการอยากได้ตัวไหนสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้อยากได้ตัวนี้45โล 9,500 บาทเท่านั้นนะสำหรับรายการนี้หมดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ